มันคงจะไม่ work สักเท่าไหร่ ถ้าเข้าใกล้ภูเขามากๆ แล้วเจอพวก monster rank สูง งั้นล่าพวกมอน rank D ละกัน ถ้ามันแข็งแกร่งประมาณอันบาเฮรอน ฉันไม่มีทางแพ้แน่นอน ฮ่าย วิ่งมาได้ประมาณ 10 กิโลแล้วสินะ เอาละออกมาฮุก มานี่สิ ไปทางขวา1 เมตร <laughs> ฮ่าฮ่าดีมากฮุก ตอนนี้มันฉลาดขึ้นมากหลังจากการปรับแต่ง ฮุกเป็นตัวเดียวที่สามารถฟังคำสั่งของฉันได้ทั้งหมด ฮุก ใช้ตาเหี่ยวหาพวกมอนเลย ตอนนี้เราอยู่ห่างจากเมืองมากแล้วนะแต่ยังไม่เจอมอนสักตัวเลย ถ้าเป็นเจ้าอันบาเฮรอนจะต้องรอประมาณ1 ชั่วโมงสินะ ดูเหมือนว่าการจะเจอมอนแต่ละทีเป็นการสุ่ม แต่มันค่อนข้างต่ำนะเนี่ย กริดเหรอ ฝากช่วยฉันด้วยล่ะ โดโกรา ยังไงการหาบนฟ้ามันก็ไวกว่าสินะ ทางนั้นสินะ ฉันยังไม่รู้ระดับของมอน เพราะงั้นต้องระวังไว้ให้ดี ใช่แถวนี้จริงดิ ฉันต้องทำให้อสูรอัญเชิญบอกฉันให้ชัดแล้วแหละ ทำไมฉันยังไม่เจออะไรเลยล่ะเนี่ย นี่ไงพวกมัน สูงประมาณ 1.5 เมตรสินะ พวกมันคือกอบลิน 5 ตัวเหรอ ออกมาทามะ อย่างที่คิดเลย มอน rank E นี่แจ่มจริงๆ ฉันไว้ใจแกนะ แล้วก็ ภายในเส้นศูนย์กลาง 50 เมตร ฉันสามารถอัญเชิญเหล่าอสูรออกมาได้ทันที ล้อมมันไว้ก่อนเลยละกัน มาเริ่มการล่ากันเถอะ ทามะเข้าไปกัดมันเลย สวย ดูเหมือนว่าทามะจะจัดการพวกมันได้สินะ แค่ทีเดียวงั้นเหรอ ดูเหมือนจะไม่ง่ายสินะ ถ้างั้นมาลองเจอนี่หน่อยละกัน ออกมาเอเกรส skill ของเอเกรสสามารถทำให้พวกมันหลับได้ แบบนี้ก็สวยเลยสิ ฮึบ บ้าเอ้ย เหมือนกับเจ้าอันบาเฮรอนเลย ฉันไม่สามารถจัดการกับมอน rank D ได้ด้วยหินสินะ ทามะ ไปเลย ยังไม่ถึง2 ชั่วโมง ฉันก็ได้ค่า XP มาตั้งพันจากเจ้ากอบลิน5 ตัวแล้ว <laughs> การล่าในรอบนี้มันได้ประโยชน์เยอะกว่าที่คาดไว้อีกนะเนี่ย แจ่มจริงๆ เจ้าพวกนี้มันให้ค่า EXP เยอะที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยแหละ เอาล่ะ ตอนนี้ ร่างมันสินะ ไม่ชอบทำแบบนี้เลยแฮะ แต่ทำไงได้ล่ะ หินเวทมันก็เหมือนกับพลังชีวิตของผู้อัญเชิญ ฉันต้องเอามันมาให้หมด พวกกอบลินนี่มันตัวฟาร์มชั้นเยี่ยมจริงๆ ฮุกเจอกอบลินอีก5ตัวในระยะ3กิโลเมตรจากที่นี่ วันนี้ฉันฟาร์มเจ้ากอบลินไปแล้ว80ตัว และกระต่ายมีเขาอีก5ตัว รวมๆแล้วได้ EXP ไปตั้ง 16,050 เลยล่ะ เลเวลฉันอัพมาตั้ง2เลเวล เป็นวันหยุดที่แจ่มที่สุดในชีวิตเลย แล้วฉันก็ได้รู้บางอย่างที่เกี่ยวกับ skill ของเอเกรสอีกด้วย ผล debuff ของอสูรอัญเชิญประเภทแมลงก็คือ ถ้าศัตรูมี rank ที่สูงกว่าตัวอัญเชิญ เราต้องอัญเชิญตัวอื่นเพื่อให้มาช่วยกันและกันด้วยสินะ ในการต่อสู้ครั้งนี้ ฉันก็เสียอสูรอัญเชิญไปอยู่เหมือนกัน ฉันต้องหาหิน rank E มาให้เยอะๆเพื่อสร้างอสูรอัญเชิญขึ้นมาใหม่ ใกล้มืดแล้วล่ะ ไปกันเถอะฮุก เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ เหนื่อยกันแล้วเหรอ ฉันยังดีดอยู่เลยนะเนี่ย ไม่จริงนะ นี่พวกนายมองไม่เห็นเพราะมันมืดเกินไปงั้นเหรอ นี่ตาพวกแกเป็นแค่ตานกปกติเหรอ สัตว์อสูรที่ฉันอัญเชิญมา มันมีดวงตาเหมือนนกทั่วไปซะงั้น แล้วเมืองมันต้องไปทางไหนล่ะเนี่ย การล่าในครั้งแรกของเราก็จบลงเร็วกว่าที่คาดไว้1 เดือนต่อมา ฉันจะออกล่าทุกๆ6วัน และนี่เป็นครั้งที่4ของเดือนนี้ และเลเวลของฉันในตอนนี้ก็คือ 12 ในเมื่อฉันคุ้นเคยกับการล่ามากขึ้น สิ่งที่ฉันต้องการก็มากขึ้นเช่นกัน ถึงฉันจะใช้เงินประหยัดแค่ไหน และมีเงินเก็บ แต่มันก็ยังไม่พอที่จะซื้ออาวุธแจ่มๆอยู่ดี ออกล่ามอนเพื่อ EXP และเอาเงินไปซื้อของใส่ที่ดีกว่าเดิม แจ่มแมวและง่ายสุดๆ แต่ปัญหาคือคนรับใช้มันได้เงินเดือนแค่50เหรียญต่อเดือนนี่สิ อันเลนมากับฉันหน่อย ครับ อันเลน ประสิทธิภาพการทำงานของเจ้านั้นสุดยอดมาก ในรายงานของพ่อบ้านฉันมีแต่คำชมเชยเจ้าทั้งนั้นไม่มีคำติเลย และในวันนี้เจ้าก็พยายามจะแอบออกไปข้างนอกก่อนพระอาทิตย์จะขึ้นอีกแล้ว เจ้าจะทำอะไรกับวันหยุดของเดือนนี้ พวกเขาสงสัยฉันสินะ ไม่โกหกน่าจะดีกว่า ผมออกไปล่ามอนนอกเมืองครับ ล่าพวก monster เหรอ ผมเป็นลูกชายของนักล่าโลดันนะครับ เพราะงั้นนี่ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของครอบครัวเราอยู่แล้ว มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วที่ลูกจะต้องเดินตามรอยของพ่อตัวเองเพราะงั้น ฉันคิดว่าเขาก็น่าจะเข้าใจ เข้าใจแล้ว เจ้าคือลูกของผู้กล้าด้วยสินะ แล้วหลังจากที่ข้ากระต่ายมีเขา แล้วเจ้าทำอะไรกับศพของมันล่ะ งี้นี่เอง เขาคิดว่าฉันจัดการได้แค่พวกมอน rank E สินะ ถ้าเจ้าเอาไปขายให้คนขายเนื้อเพื่อหาค่าขนมแล้วก็หยุดซะ เดี๋ยวมันจะเกิดข่าวลือไม่ดี ถ้าเจ้าล่ามันมาได้แล้วก็ พวกเราจะเป็นคนรับซื้อมันในราคา1เหรียญเงินเอง ขอบคุณมากครับ ก็ไม่ได้คิดจะขายพวกคนขายเนื้ออยู่แล้ว เพราะมันใช้เวลามากเกินไป ตอนนี้ฉันก็มีที่ที่ขายพวกมัน และออกล่าได้อย่างสบายใจแล้ว 6 วันต่อมา และเป็นวันหยุดอีกวัน วันนี้ฉันต้องล่า100กอบลินกับกระต่ายมีเขา5ตัวสินะ ขอฉันกินข้าวแป๊บนะ เป็นอะไรไปนะ มีอะไรงั้นเหรอฮุก เร็วเกินไปแล้วฉันสั่งให้มันค้นหาทุกสิ่งในระยะ3 กิโลนี้ มิลูชิวิ่งไปซะ ไม่ได้ฉันทิ้งพวกนายไปไม่ได้พวกเราไม่เป็นอะไรหรอกไปซะ เฮ้อมีการต่อสู้งั้นเหรอ ฉันไม่มีทางทิ้งพวกนายแล้วหนีเอาตัวรอดไปคนเดียวหรอก นี่เลวิน นั่นมันพวกที่เราเจอที่กิวนี่ ฉันมีลูกเหล็กที่ทำขึ้นจากร้านขายอาวุธอยู่3 ลูก ลูกที่1เอ๊ะ ผมมาช่วยแล้วครับ2 3แค่ลูกเหล็กจัดการมันไม่ได้สินะแต่ใช้ skill อัญเชิญต่อหน้าคนอื่นก็ไม่ได้ด้วยสิ ถ้างั้นก็ต้องพึ่งตัวเองแล้ว เดี๋ยวผมจะจัดการที่เหลือเองไปดูแลคนเจ็บซะ เข้าใจแล้ว จนถึงตอนนี้ฉันไม่เคยเจอกับมันตรงๆเลย ก็นะถ้าสู้กับมันตรงๆเดี๋ยวจะเลอะเอาไม่อยากโดนบ่น ต่อไป เลวินมันตายหมดแล้วนะ เขาจะไม่ไหวแล้วมิลูชิรีบฮิวเร็ว ไม่ได้ฉันไม่มีมานาแล้ว ไม่นะเลวินอย่าตายนะ นายคนเดียวฆ่ากอบลินได้ตั้ง3 ตัวเลยเหรอ แผลเขาร้ายแรงเกินไปถ้าจะให้ไปที่เมืองก็คงไม่รอดแน่ ผมมียารักษาอยู่ให้ผมลองใช้กับเขาหน่อยได้ไหมจริงเหรอเดี๋ยวฉันจะจ่ายค่ารักษาให้เองได้โปรดช่วยเลวินด้วยเถอะ สมุนไพรฟื้นฟูถ้าหากดูจากชื่อและสรรพคุณของมันก็น่าจะเอาไว้ใช้ฟื้นฟูนั่นแหละ ต้องขอโทษด้วยที่ใช้เป็นตัวทดลองแต่มันจำเป็น เลวิน นี่ฉันยังไม่ตายงั้นเหรอ นายเกือบจะไม่รอดแล้วถ้าไม่ได้เด็กคนนี้ช่วยเอาไว้ ดีจังแฮะที่มันได้ผล เดี๋ยวผมจะฮิวที่แขนให้ด้วยละกันนะครับ นี่มัน ดอกมูเรสงั้นเหรอนี่นายมีสมุนไพรล้ำค่าตั้ง2 อันเลยงั้นเหรอเนี่ย ตอนที่พ่อใช้มันไม่ได้หายเร็วแบบนี้นี่หว่า ดอกมูเรสนั้นสามารถฟื้นฟูให้ถึงประสิทธิภาพสูงสุดได้ แต่อีกดอกนั้นสามารถฟื้นฟูได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้น นายมันเด็กที่เจอกันในกิวนี่ สุดยอดพรสวรรค์คืออะไรเหรอ อ๋อผมไม่มีพรสวรรค์หรอก ไม่จริงนะ นายนี่เจ๋งชะมัดเลยแฮะนายช่วยพวกเราเอาไว้ทุกคนเลยนะไว้พวกเราจะตอบแทนแน่นอน <laughs> ฮ่าอย่าบอกใครเรื่องของผมนะครับ อยากกลับไปล่าต่อแล้วแฮะ ถ้าไม่รังเกียจแล้วก็มีอะไรก็บอกให้พวกเราทำได้นะพวกเราทำได้หมดแหละ อะไรก็ได้เหรอครับ ถ้างั้นแล้วก็ผมกำลังเก็บรวบรวมหินเวทอยู่ถ้างั้นแล้วก็ผมขอหินเวทกอบลินแล้วก็หินเวทแรงอีสัก100 ก้อนก็พอแล้วล่ะครับ ฮะแค่นั้นเองเหรอ แค่นั้นก็มากพอแล้วล่ะครับ พวกคุณสามคนจะกลับไปที่เมืองงั้นเหรอครับ ใช่ดูเหมือนวันนี้จะดวงไม่ค่อยดี แต่ครั้งหน้าฉันจะไม่แพ้กอบลินแน่นอน เอาล่ะ ตอนนี้มีสิ่งที่ต้องเช็คก่อนที่จะออกล่าต่อสินะ ฮุก ออกมานี่ ทำไมถึงไม่ฟังคำสั่งของฉัน ฉันบอกให้อยู่ห่างๆจากคนอื่นไม่ใช่หรือไง นายอยากช่วยนักผจญภัยพวกนั้น เพราะพวกเขาน่าสงสารงั้นเหรอ นายมีอิสระเป็นของตัวเองงั้นเหรอ อสูรอัญเชิญนั้นจะถูกอัญเชิญเพื่อให้ทำตามหน้าที่ที่ผู้อัญเชิญได้มอบหมาย ฉันคิดว่าทั้ง skill และความสามารถของพวกนั้นมีไว้เพื่อให้ผู้อัญเชิญพิจารณาว่าจะใช้แบบไหนยังไง แต่ตอนนั้นฮุกไม่ได้ฟังคำสั่งของฉัน และจัดลำดับความสำคัญด้วยตัวเองไม่ใช่คำสั่ง นี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้ผู้อัญเชิญเป็นงั้นเหรอ ขอโทษนะฮุก ฉันจะไม่โทษนายแล้วล่ะ ถ้าครั้งหน้าเจอแบบนั้นอีก ให้รอคำแนะนำจากฉันโอเคนะ ฉันไว้ใจนายนะฮุก <laughs> ไม่กี่วันหลังจากที่แยกทางกับทีมของเลวิน และตอนนี้ฉันก็รู้แล้วว่าพวกสัตว์ที่ฉันอัญเชิญมา มันมีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วเลวินก็เอาหินเวทที่สัญญามาให้แล้วด้วย ต่อจากนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นผู้อัญเชิญที่ดีได้หรือเปล่าแต่การล่านี่มันแจ่มแมวจริงๆ ปลายเดือนธันวาคม ยินดีต้อนรับครับท่าน2 เดือนแล้วสินะ ดูดีขึ้นเยอะเลยนี่ ในบางครั้งผู้บัญชาการของอัศวินก็จะมาพูดคุยกับท่านบารอน หน้าที่หลักๆของพวกเขาคือปกป้องท่านลอร์ดแล้วก็ล่าพวกอาชญากรและออกล่ามอนสเตอร์ต่างๆ กองทัพของหัวหน้าอัศวินนั้นไม่ได้สร้างมาเพื่อสู้กับมนุษย์ เหมือนว่าประเทศนี้จะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสงครามสินะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็โล่งใจ นี่เนื้อที่อันเลนล่ามาได้งั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ เขาล่าได้ตั้ง5 ตัวใน1 วันแน่ อ๋อ แล้วก็อันเลน ที่หมู่บ้านคูเรนะทำการล่าเกรดบอร์ดครบ20 ตัวแล้วนะ พ่อของอันเลนนี่สุดยอดเลยนะ <laughs> ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจครับ ทำให้เป็นธรรมชาติ แล้วทำไมพวกเราถึงไม่ไปลองชิมรสชาติของมันล่ะจำได้ว่าเป็นหน้าหนาวเราต้องได้กินเนื้อหมูป่านี่ แปลกแฮะ ปริมาณที่เราจับได้ในเดือนตุลาเนื้อมันน่าจะเป็นตันเลยนี่ คงใช้เรือเวทที่เราเห็นนั่นขนไปที่เมืองหลวงตามคำสั่งขององค์ราชาสินะ อย่าพูดเอาแต่ใจแบบนั้นสิ ดูเหมือนว่าลูกของบารอนจะได้กินเนื้อน้อยกว่าที่หมู่บ้านคูเรนะอีกสินะ นี่อันเลน ครับ ช่วยล่าเจ้ากวางขาวให้หน่อยสิ เดี๋ยวสิคะท่านพี่ ถ้าจะใช้งานอันเลนต้องมาคุยกับหนูก่อนสิ อันเลนเป็นคนใช้ส่วนตัวของหนูนะ นี่ใกล้จะปีใหม่แล้ว อย่าลืมสิเรามีงานปาร์ตี้ด้วยนะ ใช่มะ จริงด้วยแฮะ ทราบแล้วครับ <laughs> โทมัส อย่ารบกวนอันเลนแบบนั้นสิ กวางขาวงั้นเหรอ อยู่ rank เดียวกับเจ้าเกรดบอร์ดสินะ ทีมของพ่อเคยล่ามันมาแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องลองล่าด้วยตัวเองบ้างแล้วล่ะ ฉันคงไม่สามารถเรียกตัวเองได้ว่าผู้อัญเชิญหรอก ถ้าหากไม่สามารถใช้ทักษะการอัญเชิญได้ <laughs> ตายซะ ไฮ้ล่ามาทั้งวันได้ EXP แค่นี้เองเหรอเนี่ย แล้วเจ้ากอบลิน100ตัวได้ EXP ตั้ง20,000แน่ ไม่คุ้มเลยแฮะ หวังว่าล่ามันแล้วจะได้รับคำชมบ้างนะ นั่นมัน monster monster มาทางนี้แล้ว หยิบอาวุธขึ้นมา เราต้องยื้อเวลาไว้จนกว่าพวกอัศวินจะมา ตามคำสั่งของท่านโทมัส ผมไปล่ากวางขาวมาให้แล้วครับ นี่มัน กวางนี่ ท่านแม่ได้กวางนี่เราไม่ต้องเป็นห่วงเกี่ยวกับปาร์ตี้ปีใหม่แล้ว ฮะ ใช่แล้วล่ะ ดีจังเลยนะ ขอบใจนะอันเลน นี่เป็นเด็กที่ไร้พรสวรรค์จริงๆงั้นเหรอ เด็ก8 ขวบล่ากวางขาวที่อยู่ rank C ได้ด้วยตัวคนเดียวเนี่ยนะ ไปสืบประวัติของเด็กนี่มาใหม่ซะ ครับท่าน ต้องขอบคุณความสำเร็จของฉันในวันนั้น เพราะการล่าในครั้งนั้นตระกูลของบารอนเลยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องเนื้ออีกต่อไป สัปดาห์ละครั้ง ฉันได้รับคำสั่งให้ออกล่า ฉันเรียกมันว่าวันแห่งการล่า วันแห่งการล่านั้นหลักๆก็คือ 1. ล่า monster เพื่อนำมาเป็นอาหาร 2. ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนเพราะ monster และเงินเดือนของฉันก็เพิ่มขึ้นมาเป็น100 เหรียญเงิน ไม่ว่าจะล่าเยอะเท่าไหร่ เงินเดือนก็จะไม่เปลี่ยน ฉันไม่มีปัญหาหรอก ที่ไม่เพิ่มให้คงเป็นเพราะว่าตระกูลบารอนมีปัญหาเรื่องเงินนั่นแหละ เท่านี้ฉันก็สามารถออกไปล่าได้2 ครั้งต่อสัปดาห์แล้วแจ่มแมวสุดๆ เฮ้ย แต่ว่า2 ครั้งเองเหรอ เซ็งจัง มีนาคม อันเลนตื่นได้แล้ว เราต้องไปรับท่านพี่นะ ขออภัยครับท่านซีซิน แล้วทำไมต้องพาฉันมาด้วยล่ะเนี่ย วันนี้พวกเรามารอรับลูกชายคนโตของตระกูลบารอน ที่อาศัยอยู่ในหอพักของโรงเรียนในเมือง เขาจะนั่งเรือเวทมาแล้วก็ไปรอรับที่จุดลงจอด เร็วๆเข้าสิ คงปวดหัวแน่ๆ ถ้าคนพี่มีนิสัยเหมือนคุณหนูเนี่ย นั่นไงล่ะ พอมองใกล้ๆแล้วมันสุดยอดสุดๆเลยแฮะ ฉันรู้ว่ามันทำงานด้วยหินเวท แต่หลักการของมันคืออะไรนี่สิ เซซินเป็นไงบ้าง ไม่เจอกันนานเลย ท่านพี่ หนูสบายดีค่ะ แบบนั้นก็ดีแล้ว นี่ใครละเนี่ยยังเด็กอยู่เลย เป็นคนรับใช้คนใหม่งั้นเหรอ สวัสดีครับ ผมอันเลน ผมเพิ่งเริ่มทำงานตอนฤดูใบไม้ร่วงที่ผ่านมานี่เอง คนรับใช้ของหนูเอง เป็นนักล่าด้วยแหละ สุดยอดเลยแฮะ พ่อคงเอาใจเธอมากๆเลยสินะแบบนี้เนี่ย แม้ว่าเขาจะเป็นพี่ชายของเซซิน แต่นิสัยนี่ต่างจากคนน้องลิบเลยวุ้ย โอเค ต่อไปเรียกเซซินละกัน อ่ะนี่ของขวัญจากเมืองหลวง ขอบคุณค่ะหนูจะดูแลมันอย่างดี สนิทกันสุดๆเลยแฮะ สงสัยจังเลยแฮะว่ามาชูกับมิจูระเป็นยังไงบ้าง มันเป็นวันแห่งการล่าที่แจ่มที่สุดตั้งแต่พี่ของเซซินกลับมาในช่วงปิดเทอมนี้เลย เซซินสั่งให้มาล่าให้ได้มากที่สุดแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละเขาจะจัดงานเลี้ยงกันสินะ ก็จริงที่ว่าช่องเก็บของของฉันมันไร้ขีดจำกัดแต่ก็นั่นแหละถ้าของมันใหญ่ไปก็ใส่ไม่ได้การเดินบนถนนและถือของพวกนี้ไปด้วยมันจะเป็นจุดเด่นเกินไปแล้ว ยินดีต้อนรับอัลเลน การเคลื่อนไหวของมิไฮพิ้วสุดๆเลยครั้งแรกเลยที่ฉันเห็นหัวหน้าอัศวินใช้ดาบในการต่อสู้แบบนี้ เอาละวันนี้พอแค่นี้ก่อนละกัน ฝีมือดาบของนายน้อยดีกว่าปีที่ผ่านมาอีกนะเนี่ย ขอบคุณครับผมเพิ่งอายุ13เองหยุดเรียกผมว่านายน้อยเถอะครับ อันเลนกลับมาแล้วเหรอ แบบนี้หัวหน้าพ่อครัวต้องมีความสุขมากๆแน่เลย โอ้อันเลนสุดยอดเลยแฮะ พอจะมีเวลาว่างสักหน่อยไหม นี่น่ะเหรอดาบมิสทันสุดยอดเลยแฮะสมแล้วที่เป็นดาบของหัวหน้าอัศวิน เป็นการต่อสู้ครั้งแรกของฉันเลยสินะตั้งแต่มาที่นี่ status ของฉันมันยังอยู่ในตอนที่ล่าอยากสู้แบบจริงๆจังๆเลยแฮะ อันเลนจะใช้ดาบใหญ่ได้เหรอ ได้เลยมั้งเพราะอันเลนเอาชนะ monster rank C ได้เลยนะ เตรียมพร้อม เริ่มได้ ต้องระวังอย่าให้บาดเจ็บ เอาละนะ นี่ไม่แข็งแกร่งจริงดิการโจมตีนั่นทำอะไรไม่ได้เลยงั้นเหรอ ฉันแพ้เรื่องความเร็วเนี่ยนะ หาหยุดการโจมตีด้วยมือข้างเดียวเนี่ยนะ โปรดวางใจเถอะท่านหญิง ท่านมิไฮนั้นอยู่ในโรงเรียนเป็นปีเขาไม่เคยแพ้ใครเลยแม้แต่ครั้งเดียว พระเอกไม่ได้อัญเชิญ monster เฉยๆหรอก การต่อสู้จบแล้วสินะ สุดยอดเลยแฮะอายุยังน้อยแต่สุดยอดสุดๆเลย ขอบคุณครับ เก่งสุดๆเลยแฮะฉันแพ้อย่างสมบูรณ์เลย ท่านพี่สุดยอดเลย เหลวสุดๆเลยด้วย ปกติอยู่แล้วฉันต้องแข็งแกร่งกว่านี้เพราะว่าฉันจะได้ลุย dungeon ในตอนวันหยุดฤดูร้อน อ๋อ dungeon เราจะต้องสู้กับมอนที่อยู่ในนั้นนั่นแหละถ้าฉันไม่ผ่านดันแบบนั้นแล้วก็ฉันจะลาออก ลาออกแสดงว่าฤดูร้อนนี้ท่านพี่จะไม่อยู่บ้านเหรอ ก็น่าจะแบบนั้นแหละมั้งแต่ก็นะถ้าเพื่อดาบศักดิ์สิทธิ์ดีโอเบตี้แล้วก็มันก็น่าสนุกเหมือนกันแหละ โห มีดาบศักดิ์สิทธิ์ที่โรงเรียนด้วยเหรอเนี่ย การสำรวจ dungeon แล้วก็เรียนรู้จากดาบศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอ ถ้าแบบนั้นการเติบโตของฉันจะต้องเติบโตมากกว่าเดิม100 เท่าในโหมดนรกนี้แน่ๆ นั่นสินะคือจุดแข็งของคนที่ฝึกตัวเองมาเป็นปีๆ แล้วท่านพี่จะกลับมาอีกเมื่อไหร่อ่ะ ก็คงวันหยุดฤดูใบไม้ผลิต่อไปนั่นแหละ ครั้งหน้าช่วยดวลกับผมใหม่ด้วยนะครับ <laughs> ได้เลย ฝากน้องสาวของฉันด้วยนะ อันเลน ครับ ครับเหรอ เฮ้ย แบบนี้มันเหมือนประกาศว่าตัวเองจะเป็นคนรับใช้ตลอดไปเลยนี่หว่า ฉันอยากจะออกล่าทุกๆวัน แต่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ฉันจะต้องเป็นทาสของเซซินไปตลอดชีวิตแน่ๆ ฉันต้องหาทางออกโดยที่ไม่ให้พ่ออับอาย ไม่กี่วันต่อมา มิไฮก็กลับโรงเรียน ทั้งคู่เลยนะ โดโกราและก็เซซินก็ต้องไปที่นั่นด้วยสินะ ดันเจียนงั้นเหรอ น่าจะเฟี้ยวแฮะ